สวัสดีค่ะ ช่วงนี้มาอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจกันนะคะ ติดตามเรื่องของการให้ความช่วยเหลือเยียวยาค่ะ ตามมติคณะรัฐมนตรีนะคะ เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา ที่ประชุมนะคะ มีมติเห็นชอบ มาตรการเยียวยาในห้วงที่มีการล็อกดาวน์ค่ะ โดยให้ความช่วยเหลือนะคะ ในกลุ่มของแรงงานผู้ประกอบการที่อยู่ในพื้นที่สถานการณ์ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดใน สิบ จังหวัดนะคะ รวมทั้งจังหวัดปัตตานีของเราด้วย โดยการเยียวยาผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม เร่งลงทะเบียนนะคะ ในกลุ่มของแรงงานและผู้ประกอบการที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมนะคะ ให้ลงทะเบียนเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ เพื่อให้ความช่วยเหลือค่ะ โดยรัฐบาลจะพิจารณาให้ความช่วยเหลือเยียวยานะคะ เงินจำนวน ห้าพัน บาท แต่จะต้องลงทะเบียนเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ เสียก่อนนะคะ ให้เสร็จสิ้นภายในเดือนกรกฎาคมนี้ สำหรับในกลุ่มของผู้ประกอบอาชีพอิสระนะคะ ผู้ที่ ทำงานฟรีแลนซ์นะคะ เป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ด้านโควิดนะคะ ช่องทางที่ท่านสามารถจะลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์เยียวยาช่วยเหลือจากรัฐบาลนะคะ มีช่องทางไหนบ้าง อันดับแรกเลยนะคะ สะดวกแล้วก็รวดเร็วนะคะ สามารถลงทะเบียนผ่านทางระบบออนไลน์ได้นะคะ ที่ เอช ที ที พี โคลอน ดับเบิล สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช เซกชัน โฟร์ ซีโร่ underscore regis นะคะ สามารถเซิร์ชข้อมูลเพื่อการลงทะเบียนผ่านทางระบบออนไลน์นะคะ แล้วก็กรอกข้อมูลขั้นตอนในการดำเนินการต่างๆให้เรียบร้อยนะคะ หรือกรณีที่ท่านมาสมัครด้วยตนเองนะคะ ที่สำนักงานประกันสังคมในทุกพื้นที่ก็ให้เตรียมนำบัตรประจำตัวประชาชนมาด้วยนะคะ หรือจะไปใช้บริการที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะคะ ใช้ได้บริการใช้ได้ที่ธกสหรือที่บิ๊กซีค่ะ นี่เป็นช่องทางที่ท่านสามารถจะสมัครเพื่อลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ในการได้รับการเยียวยาจากรัฐบาลนะคะ ซึ่งในเรื่องของประกันสังคมนะคะ ก็มีข่าวดีด้วยนะคะ ก็มีการลดอัตราเงินสมทบนะคะ สำหรับผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายนะในช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ โดยจะได้รับการคุ้มครองโดยการจ่ายเงินเข้าสมทบกองทุนสิทธิประโยชน์นะคะ เหลือร้อยละ หกสิบ นะคะ ของเงินสมทบเดิมนะคะ เป็นระยะเวลา หก เดือนค่ะ โดยจะเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง สิงหาคม หกสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม หกห้า ค่ะ โดยขอให้ผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ นะคะ จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมได้ในอัตราใหม่ สาม ทางเลือก ซึ่งท่านจะต้องเลือกนะคะ ตัดสินใจเลือกก็คือคุ้มครองใน สาม กรณีจากเดิมนะคะ เจ็ดสิบ บาทต่อเดือนจ่ายใหม่เป็น สี่สิบสอง บาทต่อเดือนนะคะ ก็จะคุ้มครองนะคะ กรณีได้รับอันตรายหรือเจ็บป่วยนะคะ กรณีทุพพลภาพแล้วก็กรณีเสียชีวิตค่ะ ทางเลือกที่สองนะคะ จะคุ้มครองใน สี่ กรณีด้วยกันนะคะ จากเดิมจ่าย หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนนะคะ เหลือเพียง หกสิบ บาทต่อเดือนค่ะ จะคุ้มครองอะไรบ้างเพิ่มเติมมาอีกหนึ่งอย่างก็คือกรณีชราภาพนะคะ จะได้รับเงินก้อนพร้อมดอกเบี้ยค่ะ ส่วนทางเลือกที่สามนะคะ คุ้มครอง ห้า กรณีนะคะ จากเดิมที่จ่าย สามร้อย บาทต่อเดือน จ่ายใหม่เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อเดือนค่ะ คุ้มครองเพิ่มมาอีกหนึ่งกรณีก็คือเรื่องของการสงเคราะห์บุตรนะคะ ได้รับเงินรายเดือนนะคะ ซึ่งก็จะต้องดำเนินการตามเรทขั้นตอนแล้วก็เงื่อนไขต่างๆด้วยค่ะ เราจะกลับมาติดตามเรทเพิ่มเติมทั้งหมดนี้อีกครั้งกับในช่วงของเวลาอัปเดตข่าวสารสถานการณ์ด้านโควิด สิบเก้า นะคะ กับดิฉันพัชรายิ่งดำนุ่นค่ะ สำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ